สวัสดีค่ะ มา เดี๋ยว พามาทัวร์บ้านกกอกนะคะทุกคนตอนนี้อยู่ที่ปากทาง <laughs> ซอยอะไรไม่รู้นะ ปากทางนี้ปากซอยคืนนี้เมื่อคืนเรามาขออาศัยนะคะลาน หน้าบ้านยายดอนนะกางเต็นท์นอนกันนะคะเมื่อคืนนะตอนนี้ เก็บเต็นท์นะจัด เก็บสัมภาระกันหมดแล้วเราก็ออกมาหาเสบียงค่ะนะ คุณนายถอนนี่อันนี้บ้านป้าถอนนะคะ ไม่รู้อยู่ตรงไหนเงียบเชียบเลยนะคะ Action นะคะเดี๋ยวขอฝากในกล้องได้ไหม มาไอเฮียจะถ่ายคู่บ่บ่ถ่ายขอคู่กับพี่นาราก่อน แล้วเดี๋ยวขอถ่ายเดียวนะ ตอนนี้ครูดาถ่ายคลิปอยู่นะคะ
มาไม่ไม่ถึงดึงขึ้นนิดนึงดึงขึ้นนิดนึง ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ่า ดีใจเราหาป้ายเจอ
ดีใจมาก
เออ
เขาบอก
โอเค
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยช็อกไปเลยเฮ้ย
ครูดาก็ โยนเลยบัดนี้
อยู่นะ
เออเออ อุ้ยตัวขาวอ่ะตัวขาวอ่ะ มาลูกมาเร็วเร็วเร็ว อืม อ่าเราออกมาหาเสบียงกินข้าวกันก่อนเนาะนะ อ่า อ่าเดี๋ยว ก่อนที่จะแยกย้ายกลับบ้านนะมาส่งคุณนายกลับไม่งั้นบ่มาส่งเราบ่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะจะไปถ่ายป้ายอยู่บ่
อืม
เดี๋ยววันเดี๋ยวมาอีก
เจ้าจะไปทางนี้เหรอ
เดี๋ยวมาอีก ไม่รู้ทางอะไรไปทางไหน
ไปทางนี้
อยู่ที่จี พี เอส
ไปทางนี้แหละ
ไปสกล
อยู่ที่ จี พี เอส มันบอกเชื่อจี
เออนี่แหละ
พี เอส เพราะว่าถ้าไม่เชื่อมันเดี๋ยวไปไม่ถูก
อันเนี้ย ทางนี้เข้าสกล อืม อันนี้คือร้านค้านะ
โอ้ เลอะใช่พี่สาว
อ่าร้านค้าประจำของบ้านกกอกนะ นะคะ
นี่นี่นี่
อ่าเดี๋ยวเราจะหาเสบียงนะ อืม หาเสบียงไปทานกันที่น้ำตกชื่อน้ำตกอะไรยายลอง
น้ำตกบ้านเรานี่แหละ
อ่าน้ำตกบ้าน
น้ำตกบ้านเรา
อ่า น้ำตกกกอกนะคะอ่าแล้วเราจะไปกินข้าว
น้ำตกบ้านเรา
นะ ปิกนิกกันที่น้ำตกนะคะอ่านะกำลังดูส้มตำเอ๊กำลังเตรียมส้มตำนะส้มตำไก่ย่างนะอืม อ่าเดี๋ยวเราจะจะไปกินกันแบบง่ายๆเนาะอ่านะ นะ
เองใช่ไหม
ส้มตำ
อันนี้ถุงมาใส่เลยค่ะ
อืมอุ้ยแม่
เจ๊เจนารากินผัดผัดปลาจ่อมเป็นไหม
อ๋อ
ปลาจ่อมทรงเครื่องอะไรเงี้ยกินเป็นไหม
อุ้ย
กุ้งจอมเนี้ยค่อยนะ
น่ะน่ะกินเป็นไหม เนื้อเดี๋ยวมาทีหลังเลยเอามาให้
กุ้งจอมเนี้ย
มาทีหลังจะถือมา
<laughs> นะ อันนี้เป็นร้านค้านะของเจวีเนาะ นะคะ นะอยากอะไรมีให้หมดนะเสื้อผ้าก็ขายใช่ไหม นั่นนะ น่ะอันนั้นก็มีเสื้อผ้านะ
มีคนซื้อมาขายเขาบอกมีคนซื้อมาขาย
นะ สัญลักษณ์กกอกมีไหมนะไปดูสินี่นะเห็นไหมเสื้อกกอกก็มีนะจ๊ะนะกาแฟก็มีเด้อสดๆกาแฟปั่นกับน้ำปั่นนะคะ
หมาจะไม่แย่งเราแล้ว
นี่นี่ไง มีค่ะ เขาต้มน้ำร้อนไว้เลยกาแฟ นะ
กาแฟเย็นกาแฟสดเหรอคะ
กาแฟซอง
กาแฟนี้
กาแฟ อืมอ่าตอนนี้เรามาออเดอร์ส้มตำเพื่อจะไปกินกันที่น้ำตกบ้านกกอกนะอืมไม่รู้ชื่อน้ำตกน้ำตกบ้านเรา <laughs> นะอ่า
มันกินไม่หมดดอก
ยายกลม กินข้าวแล้วบ้า กินข้าวแล้ว ยังลูกหลานเฮ็ดยังให้กินละบานนี่
กระจอน
ยัง ไหน
อันนั้นน่ะต้มหมูเอ็ดหมูกรอบ
อ๋อจะทำหมูกรอบใส่เตี๋ยวอ่ะ อ่าหมูกรอบ มันแต่เศร้าอยู่เนาะยายเนาะ เคี่ยวมากก้อนมันบอก
มันยังหนาว
ขอขอขอหมากสักคำหนึ่งก่อนบอกอืมนะอุ้ยติ๊บข้าวสวยมากทุกคน ติ๊บข้าวหรืออะไรเนี่ย
ไข่
ติ๊บเงินอุ้ยไอ้ตายละปล่อยปล่อยปล่อย
มีอยู่ครับ
ไม่มี
ไข่สดได้
เมื่อคืนหมดแล้วเมื่อคืนมาซื้อหมด
เอาซื้อมาเมื่อคืนเมื่อ
อ๋อ
ซื้อมาเมื่อตอนเย็น
เออเออเจ้าบริการทอดให้ได้ไหมล่ะ
ข้าวไข่เจียว
เออโอเคทอดไปเลย
ไปทอดให้เลย
เราจะเอาไปกินน้ำตกเออ อ่าบริการขายพร้อมทอด นะเดี๋ยว อ่าเดี๋ยวคิดค่าแรงให้ห้าบาท
นั่นนู่นนั่นนี่ไม่ได้นะ
<laughs> นะ อ่าตอนนี้เราจะนะออเดอร์เมนูส้มตำมีไก่ย่างแล้วเดี๋ยวเราทำไข่เจียวด้วย
เนาะมันบ่ไปหรอกครับ
เอาเหรอ
อ๋อนก อืมนะ ส้มตำมะละกอกรอบๆเลยนะคะทุกคนนะคะ อ่าลมเย็นมากลมเย็นมากๆนะคะ
วันนี้บ้านพี่น้องบ้านน้องสาวมาถอน
อืม ยายแหลมลงไล่เลยยัง
ลงได้แล้วขึ้นเลย
อ๋อ ค่อยจะ ค่อยจะเดินไปนี่นะ
ก็อยากขึ้นอยู่จะให้มันแสดง
อ่าเจ้าขึ้นเลย ค่อยคุณดาถ่ายคลิป ถ่ายคลิปเล่นถนนนี่แหละ ในอีนางปลาสมอยู่ใส่ อ๋อ ว่าไง เยอะมากเลยนะรปภ รปภเยอะมากเลยนะ อ่าตอนนี้อยู่บรรยากาศอยู่นี่นะ ทางนี้จะไปเต่างอยสกลนะอะไรบ้านอะไรทั้งหลายของเขากวนบุญ กวนบุญเต่างอยสกลนครไปกาฬสินธุ์นะคะเขาวงกุชินะคะไปทางนี้นะ เออใครอยากเข้าขอนแก่นกทมไปทางนี้เด้อนะแต่ถ้าไปทางนี้จะไปทางมุกดาหารนะพี่น้องนะคะครูดามาจากทางนี้นะ แต่ขากลับครูดาจะกลับทางสกลนะเพราะว่าต้องไปส่งคุณนายขึ้นรถ
เนี่ยไม่ทางนี้ทางนี้ เออทางเดียวกัน
ครูดาต้องไปส่งเจ๊อุนะขึ้นรถที่สกลกลับเย็นนี้นะคะอ่า โอเคนะคะ หมาพันทางเยอะเนาะ ขนแบบเนี้ย มันผสมหมาอะไรเนี่ย ขนยาวๆมอง โอเคนะลมเย็นมีแดดแต่มีลมเย็นนะอุ่นนะ สบายสบายเลยเช้านี้นะเมื่อคืนก็นอนสบายสบายค่ะทุกคนไม่หนาวจัดเท่าไหร่นะ หรือเป็นเพราะว่าเราเอาผ้าคลุมเต็นท์หมดเลย <laughs> เอาผ้ายางคลุมเต็นท์หมดเลยเลยไม่มีลมเข้านะคะอ่านะคะโอเคนะ เดินไปอีกนิดเดียวก็เป็นปากศาลาเข้าวัดนะคะทุกคนนะคะเนี่ยเนี่ยนะอยู่ข้างหน้านิดเดียวค่ะนะแต่ว่าพระอาจารย์ไม่อยู่นะคะก็เลยว่าเออไว้โอกาสหน้านะเดี๋ยวเราค่อยพากันมาใหม่พระอาจารย์ไปรายการโหนกระแสไปแล้วนะคะกับพ่อแบมนะคะ นะ ปากทางเข้าวัดผาแอกนะคะทุกคนนะไม่รู้แม่แหลมแกอยู่ไหมน้อนะคะอ่าอันนี้คืออันนี้คือบ้านแม่แหลมนะคะบ้านแม่แหลมนะคะอ่าหลายๆบ้านเนาะครูดาจำชื่อไม่ได้นะคะอ่าอ่าตอนนี้ย้อนแสงนะคะนี่เราก็จะเดินกลับ <laughs> เราก็จะเดินกลับนะอ่านะ นะ เมื่อกี้แม่แหลมแกขึ้นไลฟ์สดอยู่ไงนะไม่รู้ลงหรือยังนะคะ อ่าตอนนี้เรามารอส้มตำบ้านเจวีเด้อนะ เราสั่งส้มตำนะคะไก่ย่างไข่ทอดนะคะเดี๋ยว เราจะไปกินข้าวกันที่น้ำตกบ้านกกอกนะคะ โดยที่ตาถาตื่นแต่เช้านะนึ่งข้าวเหนียวสองกระติบไงๆเลยค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวเราก็จะไปโซยกัน ที่ น้ำตกนะคะ นะ เดี๋ยวก่อน มันกี่นาทีแล้วล่ะ โอเค นะแดดจ้านะทุกคนแดดจ้าแต่ไม่ร้อนนะคะมีลมค่ะนะคะ ตอนนี้เราใจจดใจจ่อนะ เราจ้องกันช่วยกันปรุงส้มตำนะคะ นะ
อีปูนี่ต้องไปไปซ่อนเอาขึ้นมากินสดๆเลยนะ
อ่า
ไตโยเยี่ยเลยไปคุยตำมะฮงกินปะ ฮะ
จะเอาไปเลี้ยงด้วยงั้น
โอ้เดี๋ยวจะ
อ่าเตรียมขวดเตรียมอะไรให้เรานะใส่ไปอืม
เดี๋ยวยาลงไปซ่อนให้
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ครูดา วาไรตี้ขอจบคลิปนี้ไว้ก่อนนะคะกับภาพการ
เก็บเก็บเร็ว
อ่าเตรียมแปดนาทีแล้วอ่า แปดนาทีแล้วพอนะคะนะภาพการ รอคอยส้มตำนะคะอ่าเดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะพากันไปชมซ่อนแมงกะปูนะคะไปซ่อนแมงกะปูกินสดสด ดองน้ำปลาสดสดกับ ส้มตำที่น้ำตกบ้านกกอกนะคะเดี๋ยวติดตามชมนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ